ทรงยศเชื่อกระโทกพนกรนะครับ ก็มาติดตามยากจนที่ได้รับสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ คือ นี่ก็ซื้อวัสดุเป็นรถ พ่วงไว้สำหรับขายของนะวันนี้ขายอะไรพี่ล่า
วันนี้ขายลาบปูค่ะ
ลาบปูเนาะถุงเท่าไรบาท
30ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวอุดหนุนลาบปูพี่ล่านะครับ ก็ได้รับงบมาจากกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัด
ค่ะ
นะครับ ก็ได้พี่ล่านี่ไว้สำหรับไว้บรรทุกขายของขายอะไรบ้าง
ขายส้มตำขายลูกชิ้นขายกับข้าวทุกอย่าง
ส้มตำลูกชิ้นกับข้าวทุกอย่างเนาะวันนี้ไม่ได้ขายส้มตำก็ลูกชิ้น
วันนี้ ไม่ได้ขายฝนมาลงแต่เช้า
ก็เลยขายลาบปูขายถุงเท่าไรนี่
30ค่ะ
วันนี้จะอุดหนุนพี่ล่านะครับ ก็อันนี้คือผลงานของกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ ก็ได้จัดซื้อรถ พ่วงมาให้พี่ล่าไปขายของนะครับ
ประมาณก็เอาเลยเอาเร็วมาทำดูก่อน
อันนี้คือไวนิล
จ้ะเพราะว่ายังไงมันก็กันฝนได้อยู่
ผ้าไวนิลป้ายไวนิลของพระนามชุมชนนี่แหละวันนั้นมาเจอพี่ชลิมมีชลิมเลยขอไว้ให้แกว่าจะว่าให้พี่ล่าก็มาเห็นจริงๆเลยครับนี่ก็ได้มาให้พี่ล่าทำหลังคาเนาะ
นี่ค่ะเจอเลยพอดีไปอบตเขาจะไว้อันบอกว่าขออันไว้เด้ออันมันมีเก็บไว้ป้าเปิดเราเปลี่ยนเนาะ
เอออ่า อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ทั้งซื้อเราก็งบประมาณเรามันน้อยเนาะ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมีผมเอามาให้อีก
ใช่ที่นี่ยังไอ้คู่กันมันมีการทำแล้วเพราะว่ามันราคาถูกเขาก็ไม่ขายเขาก็ไม่กู้ไง
อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม
เขาก็ไม่ค่อยอยากสอนกันมันถูกมันก็ค่าแรงเราก็เลยขายเลยไป
ครับ อืม ครับครับอืม ไม่เป็นไรพี่ล่าทำขายทุกวันแหละ
จ้ะทุกวันแหละ
ครับก็ดีใจนะครับ มาเห็นพี่ล่าพ่วงเนาะ
จ้ะ
พอที่จะพาไปค้าขายได้นะครับ
ฟัง ต่อใหม่
ก็ดีใจด้วยครับ ผมสวัสดีครับ
คุณหลายๆคุณเปิดมันมา
<laughs> ขอบคุณครับ
ชีวิตที่คิดจะเดินตามเส้นทาง